กับคอนโด
เนี่ย
พี่ขอพักด้วยหน่อยนะ
เนี่ย ตายแล้ว นอนหลับบ่นอนจอบ
ไม่พรุ่งนี้พี่ต้องทำสัญญาที่ขอนแก่นไง
อ๋อได้ค่ะ
พี่ไม่มีเงินจ่ายค่าโรงแรม
นี่ต้องบอกว่ามันมีห้องหลายห้องนะ พี่แต่หนูจะบอกว่า ห้องนอนหนูอ่ะมันมีแมงสาบมันมีแมลงสาบ
ไม่เป็นไรพี่ชอบเพลงสา
ไม่ใช่พี่ไปไปดูให้หน่อย
เขามีแต่เขามีแต่ตัวกันไปเมืองแมวนี่ตัวกัน
เอา
โอ้
มันมีแมงสาบไหม
โอ้ตายแล้ว
อยู่แล้วแต่เจ้าของบอบอบอเฮ็ดให้มันชัดซื่อ
ไม่ง่วงเหรอครับ ขอบคุณเป็ด เอานั่น
ๆ
เปลี่ยนสถานะ จากอ้ายมากลายเป็นแฟน คนที่
จุ๊บหน่อย
นั่น
ชอบหมอลำค่ะ เอาหนึ่งพันคนอยู่นี่นี่ ข่อยพิมพ์จากถาด
มันนั่นนั่นนั่น
ให้เขาลงจนว่าเบิดสุดท่า
ล่าสุดลองคาราโอเกะล่าสุด
คนบางดีเขาเกี่ยวม้อยหามสาวจันทร์คนงามเจ้าเกียรติให้พี่เอากินแล้วนี้ข้างโกบพอวอพอวอโอ้ยพอวอพอวอ
ฉันไม่เคยเห็นมุมนี้เลยฉันขอลองเถอะ
มายั่วเขา
เอา
บ่ได้
ยอม
บอกจากใจ ว่ามักอ้ายหลายและถูกใจ แต่เจ้า
อย่าพึ่งไปมาเนี่ย
หลงคารมเข้าแล้วเต็มเป่า
แกจะหลับแล้ว
แพ้ทางเบาเท่าโอ้ยมักเจ้า
วันนี้นะครับเราเพิ่งเสร็จคอนเสิร์ตจากมหาสารคามกำลังจะกลับขอนแก่นครับ
ขยี้สายตายามอ้ายเว้าจา
มาแวะทักทายทุกคนที่อยู่ TikTok นิดนึงนะฮะ
ช่างโดนใจ ดี
เดี๋ยวใกล้ถึงขอนแก่นแล้วครับผม
ยามโยกย้ายช่างเย้ายวนยี
บ๊ายบายนะครับ
แพ้ทางทุกที
ขออนุญาตตามจริงๆผมง่วง ไปแล้ว
กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ